เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
ของเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะคะ เรามีสินค้าชุมชนมาให้คุณผู้ชมได้ช็อปกันถึงหน้าจอเหมือนเดิมค่ะ กับกลุ่มที่มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากมะม่วงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ที่ปลูกกันเยอะมากในพื้นที่ของอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรอินทรีย์และผลิตภัณฑ์เพื่อการท่องเที่ยวบ้านหนองครกค่ะอยู่กับแม่นิตยาเนาะเป็นประธานกลุ่มสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ของบ้านเราเมื่อกี้ทีมงานเข้ามาก็คือเราปลูกมะม่วงกันเยอะเลยนะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ถือว่าแบบทั้งตำบลไหมคะของบ้านเรา
ค่ะ เกือบจะทั่วอำเภอเลยค่ะ
อำเภอพร้าวนี่คือปลูกกันเยอะเลย
ใช่
ส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
ค่ะ เป็นน้ำดอกไม้แล้วก็ชุบอนันต์ค่ะ
โชคอนันต์ของเราเนี่ยเราเน้นแปรรูปจากมะม่วง
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เราขายเป็นแบบไหนคะมะม่วง
เราขายส่งตลาดให้พ่อค้าคนกลาง ส่วนหนึ่งที่อยากทำมากๆคือ อยากจะเพิ่มมูลค่าของมะม่วงค่ะเพราะเวลาราคามะม่วงราคาตกก็ชาวสวนไม่ได้
ค่ะ คือถ้าเวลามันออกเยอะๆราคาก็ลงไปเยอะเหมือนกันถูกไหมคะของเราก็คือขายทั้งผลสดด้วยแล้วก็มีการนำมาแปรรูปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างผลิตภัณฑ์ที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการแปรรูปจากมะม่วงหลักๆเราจะมี3อย่างเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยอันนี้จะเป็นอะไรคะแม่
ค่ะ ค่ะเป็นเมอแรงมะม่วงค่ะ
สีสันนี่คือสีเหลืองสวยเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะทำจากมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
ค่ะ
เอาเนื้อมะม่วงผสมแล้วก็ได้ความเปรี้ยวของเนื้อมะม่วงเลยค่ะ
เมอแรงมะม่วงนะคะ อันนี้เนี่ยจะสีจะแบบเหลืองสวยเลยนะคะ บรรจุในกระป๋องสวยงามเลยนะคะ แล้วก็กระป๋องนี้นี่เวลาที่เรากินเขาก็จะมีแคปแบบนี้ให้นะคะ ซื้อฝากก็ได้เนาะไว้ทานในรถก็ได้
ค่ะ
มีวันหมดอายุบอกเรียบร้อยนะคะ กระปุกนี้นะคะเป็นเมอแรงมะม่วงนะคะ
ค่ะ
น้ำหนัก10 กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่79 บาท เป็นราคาไม่รวมส่งเนาะ
ค่ะ
กลิ่นมะม่วงอ่อนๆ ชิมเลย โอ้โห คือเมอแรงนี่จะต้องแบบ วางแล้วละลายในปากเอาจริง คือพอเราวางนะคะ เขาจะนุ่มยุบลงไปเลย แล้วก็มันจะมี หวานนิดนึง แต่ว่าจะอมเปรี้ยวเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
เป็นเปรี้ยวแบบเหมือนเรากินแบบมะม่วงที่มันมีความอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แบบนั้นเลย ไม่หวานเกินไป แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเปรี้ยวเกินไปเนาะ อร่อยค่ะ อ่ะ ใครชอบเมอแรงนะคะ กระปุกนี้ 79 บาท เมอแรงมะม่วงเนาะ เป็นราคาไม่รวมส่ง เมอแรงนี่ได้โอท็อปด้วย
ค่ะ แล้วก็คัดสรรดาวค่ะ
4 ดาวใช่ไหมคะ
แล้วก็เยลลี่ได้5ดาวค่ะ
เยลลี่มาที่เยลลี่ต่อเลยแล้วกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเยลลี่มะม่วง
ค่ะ เราใช้เนื้อมะม่วงแท้แล้วก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดค่ะ
ค่ะ อย่างนี้หนูต้องเก็บในตู้เย็นไหม
เนาะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาขนส่งอะคะหมายถึงว่าถ้าคุณผู้ชมสั่งซื้อเราจำเป็นต้องส่งห้องเย็นไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติก็ได้
อุณหภูมิปกติได้แต่ถ้าจะเก็บได้นานหน่อยอร่อยขึ้นก็แช่ตู้เย็น
ค่ะค่ะใช่ไม่นั้น ใช่ ใช่ค่ะ
เยลลี่มะม่วงนะคะ อันนี้ได้โอท็อปด้วยเนาะแล้วก็เน้นใช้เนื้อมะม่วงแท้ในการทำเยลลี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แกะเลยปั๊บด้านในนะคะ จะบรรจุทั้งหมด 10 ซอง
ใช่ค่ะ
10 ซองย่อยเขาจะแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ กลิ่นมาเลยอ่ะกลิ่นมะม่วงมาเลยอ่ะนี่เห็นเป็นเนื้อมะม่วงนี่ขุ่นๆนี่คือเนื้อมะม่วงถูกไหมคะแม่
ใช่ค่ะ
เนื้อเยลลี่นะคะไม่ได้นิ่มมากแต่ก็ไม่ได้แบบ แข็งแบบกรึดๆขนาดนั้นนะคะคือนุ่มนิ่มกำลังดีแล้วก็รสชาติจะเป็นเปรี้ยวอมหวานสำคัญคือเวลาที่เราแบบดึงเนื้อเยลลี่ขึ้นมาเราจะเห็นเลยว่ามันมีเนื้อมะม่วงคืออยู่ในเนื้อเยลลี่เลยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้แหละก็คือเรามีความตั้งใจว่าไหนๆเราทำมะม่วงเราก็อยากจะใส่ความเป็นมะม่วงให้ได้มากที่สุดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
รสชาตินี่ก็จะเน้นความหวานความเปรี้ยวจากมะม่วงเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือกินเพลินๆค่ะเยลลี่มะม่วงนะคะ1ถุงบรรจุซองเล็ก10ซองก็คือ10ชิ้นนะคะอยู่ที่99บาท
ค่ะ
เป็นราคาที่ไม่รวมส่งนะคะคือได้รสชาติของมะม่วงเลยก็คือมีความเปรี้ยวความหวานของมะม่วงแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมากแล้วก็ไม่ได้ถึงกับแบบหวานหวานจัดเกินไปนะคะคือกินแล้วสดชื่นมาอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ค่ะอันนี้เนี่ยก็ทำจากมะม่วงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ก็คือวาฟเฟิลเป็นวาฟเฟิลมะม่วงนะคะซึ่งด้านในเนี่ยจะบรรจุเป็นซองๆเล็กๆเดี๋ยวน้องแกะให้ดูก่อนคือใช้เนื้อมะม่วงในเรื่องของรสชาตินี่แหละเพียงแต่ว่าพอมีส่วนผสมของแป้งปุ๊บพอมันสุกเนี่ยสีเหลืองอะไรมันก็จะไม่ได้ออกมาชัดขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มี3ชิ้นเล็กอยู่ข้างในแบบนี้กลิ่นมะม่วงอ่ะถ้าเทียบนะโนว่าเยลลี่กับเมอแรงอ่ะชัดทั้งสีสันทั้งกลิ่นนะคะเดี๋ยวลองชิมรสชาติเนาะ
ค่ะ
กรอบ แล้วก็หวานนิดๆแต่ว่าไม่ถึงกับมีรสชาติมะม่วงแต่ว่าอันนี้เราใส่มะม่วงลงไปด้วยถูกไหมคะ
ค่ะ ใส่เนื้อมะม่วงลงไปด้วยค่ะ
กินกับกาแฟค่ะกินกับชากินกับกาแฟไม่ได้หวานมากมีรสหวานนิดหน่อยวาฟเฟิลมะม่วงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งของว่างที่แบบสะดวกพกพาเอาไว้กินในรถได้นะคะกระปุกนี้79บาทราคานี้ไม่รวมส่งนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่ดูแล้วนะคะอยากจะสั่งซื้อนะคะผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นวาฟเฟิลหรือว่าจะเป็นเยลลี่มะม่วงนะคะหรือว่าจะเป็นเมอแรงมะม่วงนะคะของแบรนด์ปันสุกก็คือเป็นชื่อแบรนด์ของกลุ่มเราเนาะ
ค่ะ
เข้าไปสั่งซื้อได้หรือว่าจะโทรสั่งซื้อก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าสั่งซื้อทาง Facebook เนี่ยก็จะเป็นปันสุก by
วิสาหกิจชุม
วิสาหกิจชุมชนบ้านหนองครกเนาะอันนี้ก็คือเผื่อใครอยากจะแบบซื้อในราคาส่งแบบซื้อไปขายต่อหรืออะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะรวมถึงถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะซื้อเนื้อมะม่วงที่เป็นแบบเนื้อมะม่วงแท้ๆล้วนๆเลยบางคนอาจจะแบบเอ้ยทำคาเฟ่เราทำไอศครีม
ชนครกค่ะ ได้ค่ะ
homemade หรือว่าอยากเอาไปทำเป็นหนึ่งในวัตถุดิบในการแปรรูปอาหารหรือว่าเบเกอรี่ของหวานอะไรอย่างนี้นะคะก็สอบถามชุมชนได้ว่าเรามีเนื้อมะม่วงสุกจำหน่ายช่วงนี้ราคาอะไรยังไงเท่าไหร่อันนั้นก็ต้องส่งห้องเย็นไป
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อผลิตภัณฑ์นะคะในส่วนที่เรานำมารีวิววันนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเมอแรงเยลลี่หรือว่าวาฟเฟิลนะคะอันนี้เนี่ยเรามีราคาพิเศษก็คือถ้าเกิดว่าเป็นแฟนรายการเรื่องเด็ดตะโลนะคะซื้อครบ300บาท
ค่ะ
ส่งฟรีเนาะส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
จะซื้ออันนี้1ซอง อันนี้2กระปุกอะไรอย่างเงี้ยได้เลยก็คือ 300 บาทขึ้นไปส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะ เป็นโปรโมชั่นที่หมดเขตภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2568 นะคะ ก็ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตาม Facebook แล้วก็เบอร์โทรที่เราขึ้นเอาไว้ให้นะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เป็นกลุ่มแม่บ้าน เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีการรวมกลุ่มการทำผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้หรือว่างานฝีมือเนี่ยอยากให้ทางรายการเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรของเราเนี่ยมาช่วยรีวิว มาช่วยประชาสัมพันธ์ให้ฟรีตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้ผ่านทาง Facebook ของเรื่องเด็ดเอ็ดตะโรค่ะ แล้วก็วันนี้เรื่องเด็ดเอ็ดตะโรหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาตรงหลังเคารพธงชาติทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 โนกับแม่นิตยาลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทยลุ้นทองมูลค่ากว่า 1.2 ล้านบาท ตัดชิ้นส่วนฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทร ส่งมาที่ตู้ปณ134ปนสภาษีเจริญ กรุงเทพ 10160 ถึง 27 พฤศจิกายนนี้
Amarin Tiwi.